สวัสดีครับพี่น้องครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้มาเฮ็ดตะกั่วตกปลากดนะครับ อันนี้เป็นตะกั่วลูกมองครับ ลูกมองเก่า ลูกมองขาดนะครับ มองฮ้าง ตาข่ายนะครับ ตาข่ายดักปลานะ มันฮ้าง มันขาด มันเกาะตามขอบตาฝั่ง เกาะตามไอ้ง่าไม้หมู่หั้น ออกไปตก ออกไปตีปลาค่อ ก็เลยเห็น ก็เลยเก็บมา เอามาเฮ็ดตะกั่ว มาหลอมครับ มาหลอมเฮ็ดตะกั่วไอ้ตกปลากดครับ นี่ครับ วิธีการหลอมของผมนี่ครับ เฮ็ดเป็นกระเจาะนี่ซะก่อนนะครับ เฮ็ดกระเจาะแล้วก็ใช้ไปหักไอ้ไม้กวาดเดี่ยวก้านมะพร้าวครับ อันนี้เดี่ยวก้านมะพร้าว ไม้กวาดทางมะพร้าว ไปหักเอาเดี่ยวมันมา แล้วก็เอาตะกั่วมาหลอมครับ หลอมตะกั่วให้มันละลาย อันนี้แล้วแต่ผู้ใดสิเอาหมากใหญ่หมากน้อยเลยนะครับ พอตะกั่วละลายดีแล้วก็เอามาลงในนี้ครับ เทลงไปเลยครับ มืออยากสั่นสวย มันบ่ได้แก่หรือว่าใด มือคือสั่นคือเส้นเนี่ย นี่ครับ ถอกลงไป แล้วก็ใส่อีก ทำไปเรื่อยๆครับ จนกว่าผู้เจ้าค้าน อันนี้ก็กะเอาเลยนะครับ บ่ต้องชั่งว่าจักกำจักกำ เอาตะกั่วขึ้นแล้วก็มาขึ้นไฟ บ่ดนครับ ตะกั่วนี่มันละลายไว นี่พอเราเทลงไปแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็เคาะๆ หมุนๆๆ แหน่จักหน่อย นี่มันก็จะได้ตะกั่วหมากพอส่ำนี้นะครับ ฮ้อนนะครับ แนวหลอมแนวออกมาแต่ไฟนี่ฮ้อนแน่นอนครับ แล้วเราก็ค่อยไปแต่งเอาทีหลังนะครับ แล้วก็นี่ หักออก หักออก ปึ๊บ แล้วเราก็มาเอากระดาษมาเฮ็ดกรวยๆ จั่งซี้นะครับ กระดาษเก่านี่บ่ฟ้าวใส่นะครับ มันฮ้อนแล้วมันสิอันนั้น มันสิไหม้ เปลี่ยนอันใหม่ไปเรื่อยๆ เฮ็ดกรวยลงไปอีกนะครับ เดี๋ยวคราวหนึ่ง เฮาเฮ็ดกรวยนะครับ เฮ็ดกรวยก็ตั้งลงคือเก่า สำหรับตะกั่วที่เย็นแล้วนะครับ เฮาก็มาจับก้นมันก็ดึงออกเลยนะครับ นี่ มันก็จะมีฮูนะครับ นี่ เฮาดึงออกแล้วมันก็จะมีฮูนะครับ มีฮูแล้วนี่ เฮาก็แต่งเอาจักหน่อย เอามีดมาตัดแต่งเอาจักหน่อยนะครับ มันก็ได้เป็นตะกั่วออกมา ขี้ร้ายแหน่งามแหน่ก็ซ่างมันนะครับ ตัวนี้งามกว่าหมู่ เอาตัวงามกว่าหมู่ปันเบิ่ง นี่ สำหรับน้ำค่อย น้ำเบา น้ำแฮง สำหรับปลาที่ระแวง เฮาก็ใส่หมากน้อย ปลาลางหมายนี่ คนไปตกปลากดดุนะครับ มันก็ระแวง เฮาก็ใส่หมากน้อยลงไป เวลามันกินนี่ตะกั่วมันก็จะตูด ตูดไว มันก็สิบ่ระแวงว่ามันกินเบ็ดหรืออิหยังบ่ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เซียนผู้ใดมัก ตัวนี้งามอยู่แต่ว่าใหญ่ ผมจะบ่ค่อยใส่ใหญ่นะครับ เพราะว่าบ้านของผมมันน้ำบ่แฮง น้ำแฮงอยู่แต่ว่าผมบ่ไปลงหม่องน้ำแฮง นี่ครับ แล้วก็เฮาก็มานอนไว้ให้มันเย็นจั่งซี้ แล้วก็มาเฮ็ดต่อไปเรื่อยๆ ตัวนี้น่าจะละลายแล้ว นี่ เขย่าเขย่าแหน่จักหน่อยให้มันละลายจับเจือ ทีนี้เราก็มาเทเลยครับ เฮ็ดคือเก่าครับ เทลงไปเลย โอ้ย ลงเบิด ขี้เหงื่อก็ลงบาดนี้ เอา ก็เฮ็ดคือเก่าไปเรื่อยๆครับ แล้วเราก็จะได้ตะกั่วจั่งซี้นะครับ นี่ เฮ็ดไปหลายๆโลดครับ กันมันขาด มันขาดมันก็จะได้มีเปลี่ยนโลด อันนี้ผมตีมันใหญ่โพด หนักเนี่ยนี่ ผมตีมันหนักโพด ปกติสิใส่พอส่ำนี้ อันเบาๆนี่ อันน้อยกว่าหมู่นี่พอดี ผมเล่นน้ำค่อยน้ำเบานะครับ นี่ โอเคครับ วิธีเอาตะกั่วลูกมองมาเฮ็ด มาหลอมเฮ็ดตะกั่วตกปลากดครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับผม